สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้องแอบิเกลจ้ำม่ำมาก แม่ชมพู่ อารยาโพสต์ภาพล่าสุด น้องแอบิเกลหลังเลี้ยงด้วยนมทุเรียนจ้ำม่ำมาก ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับชมพู่ อารยา คลอดลูกสาวคนที่สาม ทายาทหมื่นล้าน ตระกูล รังสีสิงห์พิพัฒน์ ชมพู่ได้พาลูกสาวน้องแอบิเกลกลับบ้าน และออกมาอวดโมเมนต์ ความน่ารักระหว่างพี่สายฟ้า พายุ และน้องๆ หลายคนต่างคาดเดาว่าน้องแอบิเกลหน้าเหมือนใคร ล่าสุดชมพู่โพสต์รูปภาพยืนอุ้มลูกสาว น้องแอบิเกลหน้ากระจก บอกเลยว่ามีความแฟชั่นนิสต้าทั้งคุณแม่และลูกสาว อีกทั้งรูปทางด้านลูกสาวน้องแอบิเกลนอนหลับ มีหมวกปิดหน้าครึ่งหนึ่ง บอกเลยว่าน้องแอบิเกลจ้ำม่ำแก้มยุ้ย จะน่ารักขนาดไหนไปชมภาพกันได้เลยจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ